สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีพี่พิสารสวัสดีท่านฟังครับผมวันนี้ตลาดหุ้น ปิดณจุด 1344.17 ครับ จิตชิดโลต่ำสุดของวัน ปิดชิดโลปริมาณการซื้อขาย 34,000 ล้าน นะเป็นโลเลย 17 จุดนะลงไป 1.29% นะเราลง 1.29 นี่ใกล้เคียงกับเกาหลี ที่ลง 31.57 ลงไป 1.24% ในขณะที่ตลาดหุ้นลงเนี่ย นะช่วงนั้นเองเนี่ยทางยุโรปเปิดมาก็ยืนทรงตัวนะฮะแต่ดาวโจนส์นั้นติดลบนะร่วมตอนนั้น ที่ดาวโจนส์เปิดตลาดตอนนั้นติดลบดาวโจนส์ล่วงหน้าติดลบประมาณสัก20 กว่าจุด 22 23 เนี่ย แต่ท้ายที่สุดแล้วตลาดก็อ่อนตัวลงมาตั้งแต่เริ่มตลาดอ่อนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เช้า นะครับเป็นลักษณะของการปรับในทิศทาง ก็เรียกว่าขายทำกำไรในหุ้น นะกลุ่มการเทรดวันนี้เนี่ย foreign ขาย 4,388 ล้าน prop trade ขาย 119 ล้าน รายย่อยซื้อ 3,900 นะครับกับ institu ซื้อ 604 most active ของการที่ซื้อขายเนี่ยก็กลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นลักษณะอ่อนตัว เดลต้ามาปิดในช่วงก่อนปิดตลาดเนี่ยบวกอยู่นะฮะแต่พอใกล้จะปิดตลาดก็ติดลบนะหุ้นหลายตัว ชิงปิดลบลงมาข้างล่างนะครับ ฮานา ก็อ่อนตัวฮานามายืนปิดราคาทรงตัวนะครับ ในขณะที่คงเจริญ 22.70 KCE เนี่ยติดลบไป 0.20 นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในกลุ่มของ แบงค์นะครับเป็นลักษณะของการอ่อนตัวโดยส่วนใหญ่ ราคาน้ำมันหลุด นะครับทำให้ตัวของกราฟเองวันนี้ลงมา50สตางค์ GPSC ลง50สตางค์ บางจากนะฮะเป็นลักษณะของการปรับลงไทยออยล์ปรับลง50ตังค์พิเทพปรับลง ประมาณ3บาทนะครับแล้วก็ตัว BPP ติดลบ5สตางค์ บางจากติดลบ75ตังค์นี่คือราคาน้ำมันที่ลงแล้วผมคิดว่า ราคาน้ำมันที่ลงเนี่ย จะต้องยาวด้วยเพราะว่าคุณทรัมป์จะเล่น การลด ราคา น้ำมันของทางสหรัฐอเมริกาโดยการเพิ่มกำลังการผลิต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะส่งผลทำให้ตัวราคาน้ำมันโลกเป็นลักษณะอ่อนตัวแต่ณขณะนี้ที่กำลังออกอากาศเนี่ย ราคาที่เบนซ์เอง ยืนอยู่ที่ 78.49 บวกมา 16 เซนต์ WTI 75.52 บวกมา 0.1 ขณะนี้ตลาดหุ้น DAX บวกไป 49 ฝรั่งเศสบวก 28 ลอนดอนบวก 4 แล้วก็อิตาลีบวก 124 ในขณะที่ดาวโจนส์ล่วงหน้าบวก 36 ภาพของตลาดเนี้ย SL มอง จริงแล้ว SL มองจุดรับตั้งแต่ช่วงเช้ายันบ่ายใน 150 นะแต่เอาไม่อยู่ นะลงมาเล่นถึงระดับ 1344 แล้วนะครับเพราะนั้นพรุ่งนี้ตัวเลขกลัวกลัวกลัวนะฮะว่าจะหลุดต่ำกว่า 1,340 ลงไปเล่นที่นะฮะเนี่ยถ้าดูตามกราฟเส้นล่างๆเนี่ยฮะ 1,320 นะครับ 1,300 หลุด 1,300 จะไป 1,220 ซะ 1,280 ซะด้วยซ้ำไป แล้วมาระวังตัวหน่อยครับ นะครับแล้วกลุ่มอุตสาหกรรมวันนี้มีแรงขายค่อนข้างเยอะในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมพรุ่งนี้วันศุกร์ด้วย นะครับเพราะนั้นการทำกำไรจะค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ หุ้นที่มีลักษณะของการอ่อนตัววันนี้เนี่ยกระจายในทุกหมวดอุตสาหกรรมทั้งหมดเลย นะครับและเป็นหุ้นตัวใหญ่ทั้งนั้น พรุ่งนี้ระมัดระวังการลงไปที่ระดับ 1,330 นะครับระมัดระวังครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
Suchate Suk ของสหรัฐอเมริกา การแต่งตั้งสถานที่